7 แต้มนั่นไงไอสัตว์กูว่าแล้วเชื่อดูตรงนี้เลยไอสัตว์บวกกันชิบหาย4 แต้มนี่ครับแบบนี้เป็นไงล่ะมึงไอสัตว์ยังเสียวอยู่เปิด3นี่ไม่เยอะเปิดแล้วบอดเหมือนเดิมไอสัตว์แดงไปดิครับแบบนี้โอ้ใครที่มีน้ำใจนะช่วยหน่อยเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยโต๊ะขาหักไล่สัตว์แดกแบบนี้โอ้ยเฮียต้องขอตัวไปแจกเงินให้กับสมาชิกในกลุ่มก่อนและใครที่สนใจนะอย่าพลาดกลุ่มดีๆแบบนี้แอดเฮียมาได้ครับผมรับรองบวกบวกเหมือนคนในกลุ่มแบบนี้แน่นอนและเดี๋ยวเจอกันกับเฮียหลอ
Double kill.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเฮียหลอบาคาร่าเหมือนเดิมนะครับผม รอบก่อนเนี่ยบวกกันไปเละเทะทั้งกลุ่มใน EP นี้นะครับผมเฮียจะเอากำไรที่ได้ล้านหนึ่งจากรอบที่แล้วเนี่ยหักกินหักเที่ยวหักแจกสมาชิกโอ้ยยังไม่หมดเลยเฮียเหลือมานี่ก็เอามาทำทุนเล่นกันในวันนี้นะครับผมและในกลุ่มนะครับผมนอกจากเฮียเนี่ยก็ยังมีสมาชิกและก็เซียนแม่นๆนะครับผมนำเล่นกันในกลุ่มทุกวันนะครับผมบวกกันกระจุยกระจายกันแน่นอนนะครับผมพูดมากก็เปลืองน้ำลายอ่ะพร้อมกันหรือยังครับพร้อมรวยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกันเลย มานะครับผมไม้แรกเนี่ยเฮียขอเริ่มที่ player ก่อน100,000เบาๆก่อน สังเกตไหมว่าทำไมเฮียเลือกห้องนี้ เพราะดูจากสถิติการออกไพ่ ในตารางเนี่ยเขาไพ่มันจะมาปิงปองไล่มา2ตัดแล้วก็มีสลับบ้างนิดนึงแล้วก็มามังกรเล็กน่าจะแทงง่ายในห้องนี้เฮียก็เลยเลือกห้องนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยเดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันเนี่ยเปิดแรกมาดูเปิดแรกที่ player นะครับผม player เปิดแรกมาแต้มเดียวนะผมแล้ว banker นะแต้มเดียวเช่นกันแล้วเฮียสู้ไม่ถอยเลยแบบแต้มเท่ากันเปิด3ที่ player 9แต้มแล้ว banker แต้มเดียวแดกนี่ครับแบบนี้ <laughs> ไอสัตว์แดกแน่นอนแบบนี้โอ้โห9แต้มมาแบบนี้สัตว์เอาแล้วกูลุ้นใจหายใจคว่ำหายใจไม่ทั่วท้องเลยแม่แสนแรกเนี่ยนะแสนแรกไม่เท่าไหร่เฮียบอกเลยแสนต่อไปเสียวกว่านี้อีกวันนี้เดี๋ยวลงกันหลักแสนหน่อยเอาทุนจากรอบแล้วมาทำหาเงินกันง่ายๆแบบนี้กับเฮียนะครับผม add กันมาเลยในห้องมีเซียนมีคนผัดกันนำเล่นทุกวันบวกทุกวันนะครับผมในกลุ่มแบบนี้ถ้ากลุ่มเฮียไม่ดีนะสมมุติว่ากลุ่มเฮียไม่ดีเขาคงด่าทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจริงป่ะมาต่อกันที่ไม้2เฮียขอต่อที่ player 100,000แล้วกัน ตามมา เวลาเล่นเฮียบอกเลยฝึกดูเขาไพ่ไปด้วยอย่ามั่วค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูนะ เขาไพ่มาแบบนี้ มีสิทธิ์มังกรว่ะเฮียว่าเพราะดูที่ตารางไข่มุกอันนี้เผื่อใครไม่รู้จักเขาเรียกว่าตารางไข่มุกมีชื่อนะ ดูที่ player มันเรียงมา3แล้วถ้าเป็นอย่างที่คิดนะแม่งมังกรชัวร์มาดู เปิดแรกที่ player บอดสนิทไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ banker บอดเหมือนกันเอาลุ้นไอ้สัตว์ไม่ player เปิดหลังมา9แต้มไอ้สัตว์แล้ว banker บอดเป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้วไอ้สัตว์เห็นเฮียบอดอย่าถอดใจบวกกันไปรอบนี้แม่เฮียสู้ไม่ถอยอยู่แล้วบอกเลยนะถ้าคือเขาไพ่มาแบบนี้แดกเรียบสังเกตที่ player มันเรียงกันมาเนี่ย4ดอกแล้ว และตอนนี้ เราบวกกันไป2ไม้ไม้ละแสนไม้ละแสนแล้วนะอย่าเสียเวลาไปดูไม้ที่3อยู่ที่ player ต่อนะ แล้วก็ดูนี่มังกรมันยาวแล้วรอบนี้มั่นใจใส่เลย200,000ที่ player เดี๋ยวเฮียขอพิมพ์บอกสมาชิกแป๊บหนึ่ง มาตามเฮียมาไม้นี้ขอจัดเต็มมาลุ้นกันดีกว่าไม้นี้จะเป็นไงมังกรอยู่เปล่ามาลุ้นไพ่กันเปิดแรกนะครับผมที่ player 3แต้ม banker 3แต้มโอ้ยไอสัตว์เปิดหลังที่ player 8แต้ม banker 7แต้มแตกไปเลยแบบนี้โอ้โหเฮียบอกเลยไอสัตว์เอ้ยเอาละนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยแม่มา แม่งมาเสมอกัน3แต้มทั้งคู่ไอสัตว์เก่งกันเยี่ยวเหนียวเลยแบบนี้แต่ยังไงก็ยังอยู่ที่มังกรกันต่อเพราะว่าดูแล้วมังกรมันลากยาวมาแบบนี้มึงจะเปลี่ยนเหรอมึงก็ไล่มังกรกันไปเรื่อย เดี๋ยวดูตอนนี้นะทุกคนบอกเลยว่า3ไม้ติดที่บวกมาและนี่ไม้ที่4ไม่ต้องคิดเลยเขาไพ่มาทรงนี้มังกรยาวแน่ดูจากสถิติกับเขาไพ่นะเฮียขอลงไปที่ player เหมือนเดิมไอ้สัตว์แทงไปเลย200,000ยังไงมันก็มังกรลากยาวอยู่แล้วสมาชิกทุกคนตามเฮียมาเลยนะครับเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนแป๊บหนึ่ง ดอกนี้เน้นๆบวกแน่นอนถ้าเขาไพ่มาแบบนี้เฮียไม่ใช้สูตรอะไรทั้งนั้นใช้แค่ประสบการณ์กับการดูเขาไพ่แล้วก็สถิติในตารางนะควบคู่กันไปอ่ะมาลุ้นไพ่กันดีกว่าอย่าเสียเวลามาลุ้นไพ่กันครับกับเปิดแรกที่ player เปิดแรกที่ player มา4แต้มไม่เป็นไร banker 1แต้มไอ้สัตว์เฮ้ยมาเปิดหลัง player 4แต้มเลย banker 3แต้มไอ้สัตว์แบบนี้เสร็จกูเลยครับผมแม่บวกกันเละเทะโอ้โหเฮียตอนนี้ยอดบวกเท่าไหร่ละเดี๋ยวนะแป๊บนึง ต่อยอดบวก600,000แล้วนะผมยินดีกับสมาชิกในห้องด้วยนะใครตามเฮียก็จะบวกเฮงๆแบบนี้แหละอย่าสวนเฮียเลยรอบนี้เฮียมาเฮียบอกเลยตามเฮียมานะครับผม มาต่อกันเลย ไม้นี้เฮียขอซ้ำไปที่ player โหไอ้สัตว์วันนี้ player มาแรงว่ะขอซ้ำไปที่ player อีกรอบเอาให้ช้ำซ้ำให้หมอบ เดี๋ยวถ้าแตกลานนะเฮียแจกเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยไม้นี้มา เดี๋ยวรอบนี้ลงที่ player ต่อเลย200,000จัดไปเน้นๆมังกรยาวแบบนี้ player ยาวๆไปและที่สำคัญนะใครอยากบวกแบบนี้ add เฮียกันมาได้เลยรับรองไม่เสียเวลาแน่มีนำกันทุกวันเล่นกันทุกวันรวยกันทั้งกลุ่มแบบนี้ไม่พูดเยอะเลยเฮียเสียเวลามาในกลุ่มมาลุ้นกันไพ่ดีอ่ะมาลุ้นไพ่กันดีอ่ะมาดูที่เปิดแรก player เปิดแรก player 2แต้มและ banker 5แต้มไอสัตว์ใจเย็นไอ้น้องเปิด3 player 5แต้มเท่ากันชนไอสัตว์แบบนี้ชนไม่เสียหายอ่ะดอกนี้ไม่เสียหายนะครับผมมาตัดเสมอ player มาตัดเสมอมังกรเฮียอ่ะ ดูดีๆทุกคนดอกนี้ดูดีๆเขาไพ่มังกรมาแบบนี้เฮียว่าต้องย้ายว่ะเพราะดูสถิตินะครับมาดูมังกรมันลากยาวมากจนมาตัดเสมอ เฮียว่าไม่น่าจะไปต่อ player แล้วแหละเพราะรอบนี้เนี่ยเฮียขอสลับมาเป็น banker บ้างแล้วกันรอบนี้เฮียขอกดเลยที่200,000ได้กำไรมาเยอะ ขอกด200,000ที่ banker บ้างแดกมาเยอะไอ้สัตว์จัดหนักๆเลยไม่ต้องกลัวรอบนี้มา เฮียที่เฮียแทงแบบนี้นะคือไม่ได้ใช้สูตรไม่ได้ใช้อะไรเลยเรามาดูกันดีกว่าว่า รอบนี้จะยังไงมาลุ้นไพ่กันดีกว่าเปิดแรกที่ player 3แต้มนะผมที่ banker 2แต้มมีได้มีเสียละมึงเปิดหลังที่ player 5แต้มและ banker 7แต้มนั่นไงไอสัตว์กูว่าแล้วแม่ไอสัตว์แดกอีกแล้วรอบนี้แม่มาดูสมาชิกในห้องพิมพ์บวกกันเกลียวกาวนะผมไม่เชื่อดูตรงนี้เลยไอสัตว์บวกกันชิบหายรอบนี้มาอ่ะ เฮียบอกเลยว่าถ้าเฮียบวกนะไอ้สัตว์ก็บวกกันทั้งกลุ่มรวยก็รวยกันทั้งกลุ่มไม่มีทอดทิ้งกันอยู่แล้วแม่บวกไปด้วยกันเราคือครอบครัว มาต่อกันไม้นี้เฮียขอกลับมาแทง player บ้างแล้วกันนะ พอดูแล้วเนี่ย เขาไพ่ตัดมังกรและสลับมาแบบนี้ให้เราสังเกตนะเวลาแทงสังเกตไปด้วยถ้าเขาไพ่มาแบบนี้มึงสันนิษฐานเลยว่าจะมาทรงปิงปอง นอกจากการดูเขาไพ่แล้วสำหรับการเดินเงินสำหรับเฮียนะเฮียได้กำไรสัก 2-3 ไม้แรกเนี่ยเฮียวางทบเลยเพราะถือว่าไอ้เงินที่เล่นเนี่ยถ้าเสียไปก็เป็นเงินกำไร เฮียได้กำไรมาเฮียวางทบเลยไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีกลัว ไม่พูดเยอะแล้วมาวัดไพ่กันเนี่ยว่าดอกนี้จะมาอะไรมาลุ้นไพ่กันเปิดแรกที่ player มาเปิดแรกที่ player เปิดแรกเป็น9แต้มไอ้สันมา banker 4แต้มแดกนี่ครับแบบนี้เป็นไงล่ะมึงไอ้สัตว์ใครที่มีน้ำใจนะใครมีน้ำใจกูบอกเลยสัตว์ช่วยหน่อยเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยโต๊ะขาหักเลยสัตว์แดกแบบนี้โอ้ยไอ้เหี้ยสะใจยิบหายกี่ไม้ต่อกี่ไม้เดี๋ยวเฮียบอกแล้วว่าแม่งมาปิงปองแน่ไอ้สัตว์ดอกนี้มึงดูเขาไพ่กันเขาไพ่มาแบบนี้นะและไม้นี้ไม้ต่อไปเฮียขออนุญาตเดิมพันไม้สุดท้ายแล้วกันนะไหนๆแม่งก็มาปิงปองแล้วก็จัดปิงปองให้แม่งชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บไปเลยชุดหนึ่งมาจัดกันในรอบนี้ที่ banker ลงไปอีก 200,000ได้กำไรไปแล้วอัดแม่งลงไปเลย สมาชิกเฮียบอกเลยสมาชิกตามเฮียมาไม้นี้ เฮียมีแจก เดี๋ยวเข้าไม้นี้แตกเฮียมีแจกเดี๋ยวเฮียแจกในกลุ่มเป็นสัญญามาแล้วครับผม ลุ้นกันอย่างต่อเนื่องกับไม้ที่8ยับแน่มึงรอบนี้มาลุ้นกัน เปิดแรกที่ player เปิดแรกที่ player อ่ะบอดไปเลยน้องไอสัตว์แล้ว banker 5แต้มยังเสียวอยู่เปิด3ที่ player เปิดแล้วบอดเหมือนเดิมไอสัตว์แดงไปเลยครับแบบนี้โอ้ยโคตร cool เฮียบอกเลยไอสัตว์เฮียบอกแล้ววันนี้โต๊ะเจ็บโต๊ะเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่ที่รู้นะที่รู้แน่ๆนะสมาชิกในกลุ่มเฮียบวกกันเต็มๆใครอยากบวกแบบนี้ใครอยากบวกพร้อมเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกเฮียแบบนี้ add เฮียเข้ามานะ และใครอยากบวกแบบนี้ add เฮียมาเลย add เฮียมาเลยเฮียบอกเลย add เฮียมาได้เรื่อยๆมา เราจะบวกกันแบบครอบครัวบวกไปด้วยกัน มีคนนำเล่นทุกวันมีเล่นกันทุกวัน มาลงกันได้มาเล่นกันได้อ้าวเดี๋ยววันนี้มาสรุปภาพรวมกันเนี่ยว่า8ไม้วันนี้มีอะไรบ้าง มาดูนะครับไม้แรก player ชนะ9แต้ม ไม้2 player ชนะ9แต้มไม้3ชนะ8แต้มอีกแล้วดูไม้3และแบบนี้เฮียว่ามังกรชัวร์เฮียก็อัดแม่งต่อเลย player ชนะอีก4แต้มและไม่ได้เสียไม่ได้ไม่เสียไม้นี้เสมอไม่ได้ไม่เสียไม่ได้ไม่เสียไม้นี้ชน แต่เฮียว่าต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้จำไว้เลยหลังจากเสมอมังกรนะ ประสบการณ์ของเฮียส่วนมากจะเปลี่ยนฝั่งออกไพ่ เฮียลงไปที่ banker ไม้6ออก banker ชนะ7แต้มดูเขาไพ่แล้วเนี่ยดูจากเขาไพ่ตารางเขาไพ่นะมันน่า จะปิงปองแน่เพราะมันสลับมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม้7เฮียเลยสลับมาแทง player ป๊อก9อีกเอ้าไอ้เหี้ยไม้8ลง banker ชนะอีก5แต้มชนะไม่เยอะแต่ก็ชนะไอ้สัตว์เอาดิแดกไปไม้สุดท้ายปิงปองชัวร์รวมวันนี้8ไม้สมาชิกเฮกันทั้งกลุ่มรวยพร้อมกันใครอยากรวยแบบนี้ add มาเฮียบอกเลย add มาอ่ะ เป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้ บวกทั้งกลุ่มตามที่สัญญาไว้เหมือนเดิมวันนี้แดกแบบนี้เฮียต้องขอตัวไปแจกเงินให้กับสมาชิกในกลุ่มก่อนและใครที่สนใจนะอย่าพลาดกลุ่มดีๆแบบนี้ add เฮียมาได้ครับผมรับรองบวกบวกเหมือนคนในกลุ่มแบบนี้แน่นอนและเดี๋ยวเจอกันกับเฮียหลอบาคาร่าในครั้งหน้านะครับผมวันนี้เฮียขอไปแจกเงินสมาชิกก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
Double kill.